สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ก็มาขอถ่ายรูปกับคุณลุงนะคะ ตอนนี้นะคะ
มานะคะหน้างานนะคะถ่ายรูปนะคะกับคุณลุงนะคะ มาถูกจังหวะพอดีด้วยนะคะ
ลุงพล
อืม โอ้นะ เออเนาะคุณลุงใช้อะไรเนาะหน้าผ่องนะ
ภาพนึงครับ
ดูผิวนะ เอฟ ซี
ขอบคุณครับขอบคุณครับใช้ ที พี Skin ครับ
นะคุณลุงคะคุณลุงใช้อะไรคะหน้าถึงผ่องจังเลย
นี่นะคะ
ใช้ครีม ที พี Skin
แล้วมีอะไรอีกคะ
เซรั่มที
แล้วทำไมต้องหยิก
พี Skin
แล้วแล้วแล้วมีอะไร
ด้วย
ครีมกันแดด
อีกคะ
โอ้
เจลล้างหน้า
จริงเหรอ ไม่ใช่ไปโบท็อกมาเหรอ
สี่อย่าง สี่อย่าง
โอ้เห็นไหมลุงการันตีว่าไม่ได้โบท็อกนะ เอฟ ซี บอกว่าฮันนี่ไปทำโบท็อกเลย
โบท็อกอะไรโบท็อกกับฟิลเลอร์เหรอ
อ่า
โอ้ ใช้เงินหลายหมื่นเนอะถ้าทำ
โอ
นั่นแหละเขาก็บอก
้
เพราะว่าเขาบอกว่าทำที
ว่าฮันนี่ไปทำโบท็อกมาหรือเปล่า
เออ
กี่อะไรเป็นร้อยร้อยเข็ม โอ
อืม้
ยจะไปแทงมันหน้าบวมหมดเลย
ไม่มีมี
เห็นไหม
เอฟซีคอมเมนต์มาเยอะ
ลุงการันตีแล้วนะว่า
เอาเอาอย่างนี้ถ้าอยากรู้ว่าโบท็อกไม่โบท็อกไปดูแฟนพี่นาทีนะคุณยูอ่ะ
โอ
อันนั้น้โบท็อก
จ้ะ โอ้
ทำทีสองร้อยเข็ม
คุณลุงยานี่ก็โบท็อกเด่น
แล้วนี่แกไปผ่าตัดมา
โบ
อัพมา
ไปโบมาบอก
ไปผ่าตัดหรือโบท็อก
ไม่ได้ทำอะไร
โบด้วย โบด้วย
ไหน
แกไปยัดคางมา
ไม่ใช่ไอ้ไอ้นั่นมันมันไม่เกี่ยวกับไอ้ผิวหน้า
อ๋อเจ้า เจ้าไปทำคางแม่มดมาบ่หรืออะไร
ใช่ แกไปยัดคางแม่มดมา
แล้วมันเกี่ยวกับหน้าใสไหมล่ะลุง มันไม่ได้เกี่ยวกับหน้าใสเลยนะ
สวยกว่าเก่าบ่ลุง เอาแล้วยานี่โดนซะแล้ว ขางแม่มด ไปแล้วงานนี้
น่ะเห็นไหมน่ะ
ขางแม่มดหรือว่า
เอ้าไปแน่นไปไหนที่เข่ามันสั่งเราบอก
เดี๋ยว
รูปยอดเธอแล้วถ้าเราโอน
ฮะ
ถ้าเราโอน ยัง
ไอ้ ใครว่าไอ้
เอฟ ซี ก็มานะคะนี่
เดียวมั้งดัง มันดังข่างเดียวเขาอยู่ต่อนะ
อย่าบอกนะว่าขาตั้งกล้องยายสมอน
มโน มันดังข้างเดียวบอก
ข้างเดียวมันดัง
สองข้างอยู่ลุงเอ้ยกับเปิดคอ
สวัสดีค่ะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะ มีแอดมินน้อยมาหา มาหาย่า โอ้คิดถึงย่าเหรอ นี่นางรำรำตอนไหนลูก น้องพลอยคะ
อ้าวมากับพลอยอยากมากับเบ๊ไปกับเบ๊ก็อยากมากับพลอย
รำตอนไหนคะลูก ฮะ
คิดถึงกันเลยสิ
อ๋อเหรอ
นะคะทุกคนนี่อันมีน้อยนะ
นี่แอดมินน้อยก็มาเจอย่าแล้วจำย่าได้ไหมแอดมิน
ใช่ ถ้าถ้าถ้าอยู่ถ้าอยู่กับอาพลอยก็
อืม
เบ๊ะเบ๊ะถ้าอยู่กับเบ๊ะกับพลอยพลอย
อืม อืม เมื่อวานเขาเรียกเสือด้วยนะ
อ๋อ
เสือเสือ
หมอเสือบ่ลูกลุงเสือเหรอ
ไหนเสือไหนลุงเสือลูก ไหนลุงเสือไปเอานมหนูในตู้เย็นมีนะ
พี่มุกไม่อยู่ลูกพี่มุกยังไม่มา
จำย่าได้อีกเหรอ
จำได้ไหม
แอดมินจำได้ได้เหรอโอ้จะไปค่ะ
โอ้รองเท้าหนูอ่ะไปเอารองเท้าหนูกันนะ
เอาไปเอาไปเอา พี่พลอยน้องจะเอารองเท้า
โอ้รองเท้าหนู เอารองเท้าไปหนูน้องหน่อยลูกไปใส่รองเท้า
น้องพลอยน้องตองน้องมุก เอ้ยน้องตองน้องพลอย
ใส่รองเท้ากันลูกใส่รองเท้ากันเร็ว
นาเดียนะคะนี่
สามสาวมาเจอกันวันนี้ นานๆทีได้เจอกัน
สามสาวมาเจอกันไม่พอมีมีมีเด็กเนาะมีมีเด็กสาวอีกคนหนึ่งโผล่มากับเขาด้วย
มาสองอาทิตย์แล้วนะคะ
แม่รู้สึกเสื้อมันเริ่มขาด
โอ้หนูโตเร็วหรือเปล่าลูก
มันอันนี้ไม่ได้
ฮะ
พลอยอ้วนหรือเปล่า
<laughs> เสื้อมันไซส์เดียวกันกับยายนั่นน่ะน่ะ เสื้อเดียวไซส์เดียวกันกับยายนั่นน่ะน่ะ
มันซักไม่ได้
อืม
เหรอใช่เหรอ
อ๋ออยากได้ได้อยากได้แตงโมเหรอลูกเอาขอดีๆลูกขอดีๆขอพี่ตองดีๆแล้วพี่ตองหนูขอหน่อยค่ะ จ้ากันลูกจ้าแล้วจ้าคนเก่ง
สามสาวจะมีลำนะคะนี่
จ้าคนเก่งจ้าก่อนลูก
รอป้ารอมานะคะ รอป้ารอมาก็จะลำ
จ้าก่อนลูกจ้าก่อนลูกอย่าทำลูกไม่ทำไม่ทำ ไม่ทำแบบนั้นไม่ทำนะขอดีๆขอพี่ตองดีๆ
อืม อืมแอดมินน้อยก็อยากลำกับเขาด้วยแอดมินน้อยต่าง
อยากไปเสื้ออันนั้นแหละลูก
ฮะ
มันใหญ่
เสื้อคอกระเช้า
ฮะแอดมินจะลำด้วยเหรอลูก
มันไปไหนอย่าลงน้ำนะลูก
อ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวมีปิง
อย่าลงน้ำนะ ไปไปเข้าร่มปะมันแดดปะ
เดี๋ยวมีปิงมีปิงมีปิง
อ่ะเราเราอ่ะก่อนฮะ
ฮะ
ไปอ่ะเดินไปเดินไปกับอาพอพี่เลย
โอ้ เสียเสียน้อง
กัดด้วยนะคอ
อ้าว
ไปลูกไป
พลอย
ไปรอน้องเลย
ตองหนุนน้องไปแล้ว
อืมอ่ะโอ้ย
ไปแล้วเด้อพี่น้องเลยสามสาว
ดู ยากแต่ข้อเสื้อนั่นแหละ
สาม สามสาวมีลำนะคะกับแอดมินน้อยด้วยนะคะนี่ โอ้เตอะเตอะเล็ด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 เขาไม่ได้มานี่หรอกลูก
รถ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  เออเขาจอดตรงนั้นลูก
บางเนี่ย โอ้ยเป็นยังมันยางเนาะ
โอ้รถรถว่าสั่น
หนูเห็นไหมมีแต่คนรู้จักหนูนะ
ขาน่ะ โอ้โห คนขายลูกแพงยังรู้จักแอดมินน้อยเลย
ไม่ใช่ธรรมดาเลย เออเขาบายบายให้ด้วยนะนั่นน่ะแอดมิน
อืม ปอยเอาน้องข้ามไปหน่อย
ขอให้น้องหน่อยลูก
ลืมน้องแล้ว เร็ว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 
โอ้ยนอใจเพราะเขาแล้วสิฮอกเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดผักบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชินพี่สักคนเดานอนยังหมายสีตั้งย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง มาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอย ลูกหลานคอยกะว้อยว้อยนั่นพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นาน องค์ผู้ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกเกินหกทุ่มเช้ามันหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิย่อนี่หกหานั่นพ่อโต โอ้หนอไม่ต้องโซโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป การให้ใดๆในโลก อย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้า อัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลงคลอน โอ้ยนอใช่ฟังเอาทนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อม
โทษนะแม่
ซ้อมเอาไว้
อืมมาจะถือให้
ลูกหลานให้ผู้องค์คำมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน
โอเคแม่
ทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเลื่องเลื่อย
เพราะหนูต้องซูมเข้าซูมออก
เอาอาเอ้ยให้ทำบุญสั่งก็สังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี
ดู อืม
จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้า
ถ่ายรูปแม่
ย
อืม
แห่งแด
น้องพลอยมันเก่งมากเลยที่ทำหน้ายิ้มตลอด
นนอสุ ดท้าย
น้องพลอยเขาเก่ง
น้องเตยมันยังเล็กไปหน่อย
น้องตองเขาเด็ก
เออน้องตองอ่ะ
อายุเท่ากันนะคะนะอายุเท่ากันสิบห้าเท่ากันนะแต่เขาตัวเล็กเฉยๆตัวเขาเล็กเฉยๆอายุเท่ากัน
เหรอ เมื่อกี้ตอนไปทักหน้าเออ เหรอเออ
เรียนปอเดียวกัน
อืมแต่ตัวเล็กกว่าน้องพลอยเยอะเลย
ขอบคุณ เอฟซีทุกท่านนะครับส่งกำลังใจมา
ค่ะ
ลุงพันธุ์แล้วก็